ว่ามันอาการหนักจนเกินไปคือแบบมันไม่แบบ เอ่อ ใบไม่มีเลยใบร่วงหมดเลยทำมันเหี่ยวมันเฉาฮะแต่มันก็ยังพอมีรากอยู่นะฮะเอาทำแบบนี้ครับใส่แบบนี้แหละครับแล้วเราก็ควบแน่นอีกสักทีหนึ่งก็คือการเอาอบเอาถุง ใหญ่หน่อยครับถุงสิบโลก็ได้แล้วถุงอ่าสิบห้าโลมันใหญ่ๆหน่อยอ่าคุม สวัสดีครับผม kanchit เกษตรออนไลน์ครับ เดี๋ยววันนี้จะมา อนุบาลกิ่งตอนฝรั่งครับที่เรา ซื้อมาจาก สวนต่างๆบางทีเราซื้อเอ่อเป็นกิ่งตอนมาครับกิ่งตอนเนี่ยคือ มันมีรากอยู่แล้ว แต่เขายังไม่ได้ชำลงถุงยังไม่ได้อนุบาล ถ้าเรามาปลูกเลยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตายเยอะ เราก็เลยต้องมาอนุบาลดูก่อนนะอนุบาลก่อนมันจะได้ ไม่เสียหาย บางทีเราซื้อมา ซื้อมาจาก สวนนะครับพอมาถึงถึงเราแล้ว พอส่งมาถึงเราเนี่ยใบร่วงใบ เหี่ยวหมดนะฮะถ้ามันมีรากครับถ้ามีรากไม่ต้องกลัวครับถ้ามีรากเราสามารถที่จะ ใส่ควบแน่นมันอบมันได้ครับไม่ต้องทิ้งครับไม่ต้องกลัวตาย มันมีวิธีทำอยู่อะไรสั่งซื้อมา แล้วมันเป็นแบบนี้จะต้องมาปักชำก่อนนะ อันนี้เป็นฝรั่งสุยมี่ครับเป็นไส้ขาวใส่สุยมี่ลองตอนดูฮะเราก็ไม่เคยตอนมาก่อน <laughs> ลองตอนดู รากก็ออกดีฮะ โอ้แต่ก็ เกือบสองเดือนเหมือนกันนะฮะ รากรากสีนี้สามารถ ตัดได้แล้วฮะตัดลงมา ทำการชำได้แล้วเนี่ย ถ้ารากขาวเกินไปก็ไม่ดีนะฮะ ต้องให้เป็นสีออก เหลืองๆหน่อยฮะถึงจะดี เดี๋ยวมาลองใส่กัน ขั้นตอน ตัดก่อน ตัดเชือก พอเราทำการแกะแล้วนะครับพอแกะแกะแล้วนี่ รากก็จะ เยอะดีนะฮะเห็นไหม ถ้าเป็นไปได้ฮะเราจุ่มน้ำหน่อยก็ดีนะ นี่น้ำ นับหนึ่งถึงสิบก็ได้ฮะ อ่าโอเค ถ้านานเกินไปเดี๋ยว อ่า ขุยมะพร้าวมันจะแตกนะครับนี่ฮะ หนึ่งต้น อันนี้ก็ ถุง ขี้เถ้าขี้วัว สองอย่าง นี่ฮะ ขี้เถ้ากับขี้วัวสองอย่าง ใบข้างล่างเราก็เด็ดออกก็ได้ครับนะฮะเด็ดออกไปเลยครับ นี่ฮะ ใส่ลงไป ทำไมเราต้อง จุ่มน้ำก่อนฮะเพราะว่า บางทีเรา ใส่ไปแล้วเนี่ยฮะอย่างเงี้ยครับแล้วเราลดน้ำครับมันก็จะเปียกแค่เฉพาะดินแล้วมันก็ไม่ค่อยซึมยังบางทีเรามันมันเต็มแล้วมันก็ยังไม่ไม่เปียกขุยมะพร้าวยังไม่เปียกรากพอ ฮะเพราะพวกนี้ ฝรั่งนี่ต้องการน้ำ ฮะเสร็จแล้วครับหนึ่งต้น หนึ่งต้น หนึ่งต้นแล้ว นี่เราก็ ไปตั้ง ไว้ ที่มันร่มๆนะฮะแดดร่มๆหน่อยอย่าไปโดนแดดจัดนะครับ อ่าแดดลำไรลำไรนิดนึง ถ้าโดนแดดจัดมันก็จะเฉาฮะ มันก็จะมีบ้างครับที่จะใบร่วงครับแต่ก็ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าเดี๋ยวพอใบมันร่วงหมดแล้วเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ฮะ ไม่ไม่ตายครับ อ่าเพราะรากเยอะแล้วครับรากเขาเยอะมาก นะ สำหรับน้ำที่จุ่มนี่ก็ถ้าเกิดถ้ามีแบบน้ำยาเร่งรากเราก็สามารถจุ่มลงไปได้นะฮะผสมน้ำเจือจางหน่อยไม่ต้องเข้มมาก อ่าเพื่อที่จะเร่งรากให้เขาก็ได้ อ่า นี่ฮะ สุยมี่ ทำได้กับทุก ฝรั่งทุกสายพันธุ์นะฮะ แบบนี้นะครับ บางท่านซื้อไปแล้ว แบบซื้ออย่างเป็น กิ่งตอนไปครับเราต้องไปอนุบาลก่อนนะครับใช้ปลูกไม่ได้นะฮะ ต้องอนุบาลก่อน คือการเอามาใส่ถุงแบบเนี้ย อ่า หรือถ้าเกิดว่ามันอาการหนักจนเกินไปคือแบบมันไม่แบบ เอ่อ ใบไม่มีเลย ใบร่วงหมดเลยทำมันเหี่ยวมันเฉาฮะ แต่มันก็ยังพอมีรากอยู่นะฮะ เอาทำแบบนี้ครับ ใส่แบบนี้แหละครับ แล้วเราก็ควบแน่นอีกสักทีหนึ่งก็คือการเอาอบเอาถุง ใหญ่หน่อยครับ ถุงสิบโลก็ได้ แล้วถุงอ่าสิบห้าโลมันใหญ่ๆหน่อยอ่าคุม อ่าที่เขาใช้อบกันนะฮะ อ่าแล้วมันจะไม่ตายฮะ มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ใบอาจจะร่วงหมดนะฮะ แต่ว่ามันมันไม่ตายแล้วฮะ อ่าบางคนคิดว่ามันตายก็ทิ้งเลย เสียดายครับเวลาเราซื้อไปแล้ว โอเคครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณมาก อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ